เออ
สวัสดี
หัวห้องหลุด
คนดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมมา
ลบโนหอออกเลย
เล่น xshot นะครับ เล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นี่แหละนะครับ ผมเอาบอมหมูมา อยากยิงอยากบวกเหลือเกิน แต่ว่าเราหามีไม่ได้ อ่ะพูดถึงเจอเลย ก็เอาเซ เอาเซ อ่ะมันหนีไปแล้ว หนีลงรูไปแล้ว รูไหนวะ รูนั่นเปล่า ไม่เจอนะครับ แป๊บนึงนะ เล่นมัมมี่มันต้องใช้ความไวเมาส์แบบเร็วๆอ่ะ ใครมาตะกี้ ตัวอะไรกระโดดมาเห็นนะ นี่ต้องเมาส์ไวๆอย่างนี้นี่ ถนัดเลย เอาเราไม่ได้เพื่อนเราได้ เฮ้ยแต่ผมเล่นเมาส์ช้ามาตลอดนะ พักหลังๆเล่นบอมแมทเล่นมีดอะไรเงี้ย ผมใช้เมาส์ช้า พอมาเล่นเมาส์ไวแม่งไม่ถนัดเลย แต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์แหละ <laughs> เล่นมัมมี่ต้องใช้ความรวดเร็ว แป๊บนึงผมไปเก็บของก่อน ทำให้ตายก่อนนะ ห้องมันบอกว่าโนหอกับโนบัก โอเค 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 แล้วใต้หอเล่นได้ป่ะ แล้วเข้าไปอยู่ไหนกันหมดนะ นี่ระเบิดได้ไหม
เอ้าแต่บอก แต่บอกโนบักไง โน
โอ้ยตัวแม่งวิ่งไวเกินบางที
โนหอโนบักครับ แต่ว่ามันก็มีคนบักอยู่นะ เอาเปรียบคนอื่นนะคนที่บักอ่ะ
ตัวแม่งวิ่งไว บางทีเลย มาแล้ว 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 มาแล้วครับ สวัสดีครับ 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 ยิงแม่งเลย <laughs> เฮ้ยมันปาระเบิดมาแล้ว เอ้ยผมเลย ไอ้ห่าเอ้ยผมเลย เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้วกู เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว เฮ้ยตัวดูดแม่งเอ้ย ดูดไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก อุ้ยโดนโดน โอ้โห แม่งกระโดดออกมา โดนตบเลย <laughs> เราไป เราต้องไปเคลียร์ตรงแยกครับ กลางเขนครับ เอาเฮ้ย เหมือนมีคนวิ่งมา ตาย ตายหมู่ เรียบร้อย ขออีกตัวหนึ่ง โอ้โห ตบไม่โดนนะครับ มีคนแย่งไป ห้องนี้มันโนหอกับโนบักใช่ไหม โนบักบีใช่ไหม ได้ เดี๋ยวจ้านให้ นี่ต้องมีระเบิดแฟลชด้วย กาแล็กซี่ ระเบิดนี้แม่งโคตรน่ารำคาญเลย เวลาโดนปาใส่อย่างเงี้ย <laughs> มีใครเป็นเปล่าแถวนั้น ที่ที่แน่ๆไม่ใช่ผมละ เอ้ยมันเนี่ย เมาส์แม่งไวเกิน โอ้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  ไม่โดน มันเปิดเกาะแล้วใช่ไหม มันเปิดเกาะแล้วก็บวกสิโอ้ยระฆังระฆัง อย่าเข้าใกล้ระฆัง อันเด็ดขาด มันเปิดเกาะอย่างวะตัวระฆัง โอ้ยเหมาสอง <laughs> อู้อู้อุ้ยไม่โดนอุ้ยเฮียหน้าหัน หน้าหันเลยกูเฮ้ยใครปามาเนี่ยมองไม่เห็น ยิงมั่วๆได้อยู่ รอดไป ผมไปเก็บลูกก่อนลูกไม่มี แต่ผมปรับเมาส์ก่อนให้มันช้าเอ้ยตามมาทำไมเนี่ยอย่าตามกูมา มันตามมาอยู่เปล่าต้องลองยิง นี่ไงต้องยิงเช็คนะครับ ลูกดอกระเบิดใช่ไหมอันเนี้ย เล่นเมาส์ไวแล้วก็กลับมาเล่นเมาส์ช้าเล่นไปเล่นมาเล่นจนติด เอ้าอะไรวะแป๊บนึงผมปรับความไวเมาส์ก่อนเอาเหลือสามเดิม เออนี่มันสอง เออเขายังชั่ว ได้ละ ยังมีตัวล่องหนด้วยวะ มีตัวล่องหนด้วยเหรอ เฮ้ยมันขึ้นมาเฮ้ย ทำไมอยู่ดีตัวผมมันเปลี่ยนปืนได้เองวะผมไม่ได้กดเปลี่ยนเลยนะเมื่อกี้ โอ้ได้อีกแล้วได้คิวอีกแล้ว แล้วนึงปรับความไวเมาส์ก่อน ห้องนี้ไม่โนบอมเหมือนคลิปที่แล้วแต่ว่าโนอ่าหอกับบักบี นะครับ ยิงเลย ยิงเลย ดูข้างหลังด้วยนะดูข้างหลังด้วยนะ ดูข้างหลังด้วยนะโอเค ดูดใครวะนั่นน่ะเอาให้มันตาย ไปดูข้างหน้าด้วยนะเพื่อนเอ้ยข้างหน้ามาแล้วข้างหน้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วอย่าเข้าไปดิเดี๋ยวก็ตายหรอก แค่นี้พอ แค่นี้พอ ระวังนะระวังเฮ้ยล่องหนมาล่องหนมาล่องหนล่องหนล่องหนมา ล่องหนมา โอ้ no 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 กระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ย แล้วนึงผมไปเอากระสุนที่ไหนได้บ้างวะเนี่ย ไปเอากระสุนก่อน แล้วก็เดี๋ยววนกลับไปที่ไม้กางเขน โอ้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  ถอยดิถอยดิ ถอยก่อนมาแล้ว ระวังข้างหน้าระวังข้างหน้า ระวังข้างหน้านะระวังเดี๋ยวมันมา อุ้ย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  กี่ตัวเนี่ย อุ้ยมันมาอีกแล้ว อุ้ยตัวเงี้ยอันตรายอย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ ดูข้างหน้านะอุ้ยคนเหรอ โอ้ยรอดครับรอดรอดรอดบอกเลยรอด ไม่มีตัวอะไรนะไม่มีตัวอะไรนะยิงเช็คก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ <laughs> มา ผมมาแล้ว เปลี่ยนไฟฉายก่อน คิดถึงตอนเด็กอะตอนที่แบบเล่นกันหลายๆคนอะแล้วเรามารวมตัวกันอยู่ตรงเนี้ย ใช้สามร้อยกับปืนนอน
เฮ้ยเขินว่ะหน้าแดงว่ะ
โอ้ยถอยก่อนไม่ปลอดภัยแน่ไปดิไปดิโอ้โห โอ้พอมาอยู่ตรงนี้แล้วรอดแบบคนมารวมมันเต็มเลยแต่ถ้าวงแตกแล้วก็นะ
ตัวนี้เปล่าใครจะเล่นตัวนี้เนี่ย
<laughs> ถ้าวงแตกนี่ไปกันหมดเลยเนี่ย อุ้ยโอ้โหโดนระเบิดตัวนี้เข้าไป ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ได้แล้ว แป๊บนึงผมถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ได้แล้ว วงแตกกันหมดแล้วไม่มีกระสุนด้วย ต้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าโดนตัวระเบิดปาไปแล้วไง ว่าไม่รอดแล้ว ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เฮ้ยผมไปเอากระสุนก่อน หลีกทางก่อนเดี๋ยวแม่งมา ไอตัวนู้นว่าไงการเดียนตัวนู้นอะเออไปซะ โอเคผมได้ละ ถ้าไม่โดนตบแล้วก่อน อือหือ อุ้ย อือหือมันกระโดดไม่ได้ มันกระโดดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนดูดเลย <laughs> ตายเลยโดนตัวระเบิดนั้นเข้าไปที ยิงบอมใส่ตัวเองไม่ได้เลยเดินไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะ ว่าแต่อยู่ไหนวะ อยู่ในโรงเปล่า ต้องลองเช็คในโรง ไม่มีนะครับในโรง เอาเอาเอาหลบ <laughs> ไม่หลบอีก นี้ไม่มี อะไรนี้หรือเปล่า ไม่มีเหมือนกัน เอาอีกตัวหนึ่งมันหลบอยู่ไหนวะเนี่ย บอกเลยว่าผีโคตรดุ
แล้วเกรียนตามไหม
<laughs> อยู่ตรงนู้นแล้วแบบตรงจุด A อะวงแตกเลยอะ <laughs> ไอตรงที่ยืนตั้งแต่ตอนแรกอะ <laughs> ไม่รอสักคนเลยวงแตก <laughs> ไม่ยอมดูกันมัวแต่ยิงข้างหลังไง <laughs> ไม่ยอมดูข้างหน้าเป็นไงล่ะ มา เป็นเปล่าเราอะ ไม่ได้เป็นแน่นะโอเค ว่าแต่พวกเราอยู่ไหนกัน โอ้อยากได้ปืนไฟมากเลยผมอยากได้ปืนไฟมากเลยเนี่ย
โอ้ยตลอด
ไม่มายิงไม่เข้าอ่ะ ยิงไม่เข้าเลยเมื่อกี้
ไหน
เออเข้าแล้วยิงเข้าแล้ว มาดิ อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน ไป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 ขยับขยับขยับไปขยับไปขยับไป เฮ้ยผมไปเอาลูกกัน อู้ไม่ได้หรอกไม่ได้นะไม่ได้นะอย่านะอย่านะ เฮ้ยใครปาระเบิดมาเนี่ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น แป๊บนึงดูจากแผนที่เอาก็ได้วะ ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วอู้ no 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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย อุ้ยโดนดูดอีกแล้ว ต่อยหน้าจอแม่งเลย โดนตัวดูดอีกแล้ว ไหนอีกคนนึงอยู่ไหน คนนึงอีกมีใช่ไหมอ๋อลูกเด้ง <laughs> ลูกเด้งเลย <laughs> โอ้แต้มผมทะลุสองร้อยแล้ว
บักหาป้ามึงเหรอ
เออบังหาป้างเหรอ ขอสักทีเถอะอื้อหือกระโดดขึ้นได้พอดีเลย
อ่านออกไหมเนี่ย ถือเนี่ย
อยู่บนหอเปล่าอยู่ใต้หออยู่บนหออยู่ใต้หอเปล่า
อ่านออกไหม
โอ้โหถ้าเกิดมัมมี่เยอะขนาดนี้ผมผมรู้แล้วผมเล่นปืนแหละ นี่เลย ไกไกอาร์ออริจินนี่เลยผมจะบั๊กแล้ว จะบั๊กปืนนอน <laughs> ให้ปืนนอนแม่งวิ่งได้ <laughs> บอกเลยโคตรเกรียนแล้วไอ้ปืนเนี้ย ไปอยู่ไหนดีว่าถอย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  พร้อมเกรียนแล้วพร้อมเกรียนพร้อมเกรียนขออยู่ด้วยนะ พร้อมจะเกรียนกันมานานแล้ว เข้าอยู่ในเลย เข้าไปสิเข้าไปข้างในสิ มัมมี่อยู่ไหนวะ มีตัวไฟฟ้าไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยถอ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 ย เฮ้ยผมอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นคนเยอะดีไปแล้วไม่อยู่แล้ว อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย เดินมาเดินมาเดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน เดินมาเดินมา <laughs> ไอสัตว์กูบอกให้เดินมานี่ก็ไม่เดิน ไอเวน มันกิ้ว ได้แล้วเปลี่ยนลูกก่อน ปืนนี้กระสุนโคตรเยอะแม่งเกือบจะพันหนึ่งอะประมาณแปดร้อยกว่า โคตรชอบอะปืนเกียนมัมมี่ได้ ถ้าไม่โดน จี เอ็ม แบนนะ <laughs> เอ้ยมัมมี่น้อยจัง อ๋อเรียบร้อยข้างบนเริ่มเป็นแล้ว ปรับความไวเมาส์แป๊บ โอ้โหโดนด่า ใครโดนด่าวะ เฮ้ยตัวไฟฟ้ามาแล้วเว้ย อยากโดนดูดอะอยากโดนดูดจริงๆ อยากโดนดูดอะ ดูดเราได้ไหม ยิงแม่งเลย เผื่อแบบมันจะดูดเราไงยิงเลย เผื่อผมยิงมันบ่อยมันให้ดูดผม <laughs> เอาให้มันตายเลยเรียบร้อยดูข้างหน้าด้วยโอ้โหดูข้างหน้าด้วย ดูข้างหน้าด้วยครับพี่ ดูข้างหน้าด้วยครับดูข้างหน้าด้วยครับ
ผมก็
โอ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยเอาไม่ใช่ เอาเฮ้ยเนี่ยของจริงโอ้โหไม่ถึง
เรียนอีกยิดเก้
อย่านะอย่านะอย่านะ เอาติดมุมเลยอัดเข้ามุมเลย อุ้ยมันมาแล้ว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  โอ้โหตัวดูดมาแล้วตัวดูดมาแล้วอยากโดนดูดจัง โอ้ยมันดูดเพื่อนเรา โอ้โหดูดเพื่อนเราทำไม ทำไมไม่ดูดผม ถ้า <laughs> ดูดผมนี่เอาเวลาหมดพอดีเลย <laughs> อดเกรียนเลย นั่นไปเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน กระโดดลงเลยห้าวกูห้าวกูห้าว <laughs> ชุดเซ็ตโคตรน่ารักอ่ะ หมวกก็เท่เหมือนกันหมวกกัญชา
โหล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 
<laughs> เขาเรียกกันว่าหมวกกัญชา แค่หมวกก็กินขาดแล้ว โอ้ยมองไม่เห็น เอาระเบิดกาแล็กซี่ไปกิน เป็นไงล่ะมองไม่เห็นนะดิ เป็นเปล่าเราอ่ะ โอ้ยข้างหลังเป็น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  โอเคไม่เป็นผมเขาอยู่มุมมุมนี้แล้วกัน ประมาณนี้โอเค มุมนี้แล้วกัน เผื่อตัวดูดจะมาดูดผม เรียบร้อยตาย <laughs> จะมาฟันเราทำไมเนี่ยเฮ้ยข้างล่างข้างหน้าข้างหน้ามาแล้ว ข้างหน้ามาแล้ว โอ้โห ข้างหน้ามาแล้วโอ้โห เอาเฮ้ยยิงอัดมาทำไมเนี่ย
โอ้โหบังนิ้วรอดได้ไงโหล
ยิงตันมาทำไมวะเนี่ย
บังนิ้วบังนิ้วโหล
เกือบตายแล้วเมื่อกี้ อยากโดนตัวดูดอะ อยากโดนตัวดูด เฮ้ยเฮ้ยดูข้างหน้าด้วยดิไม่ใช่ยิงข้างๆเดี๋ยวก็ตายมาหรอกฮัลโหล ดูข้างหน้าด้วยข้างหน้าบานเลยมัมมี่อ่ะ โอ้ยเหี้ยระฆัง ยิงคลิกๆเอาคลิกๆเอา
เสียงคุ้นๆอ่ะใช่ไอ้ช็อตชาแนลป่ะ
ช่องคนละช่องกัน
เสียงคือจังวะ
เอาไว้อย่าห้าวดิ <laughs> อย่าไปวิ่งเล่นเดี๋ยวตายจริงอย่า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  ระวังจะตายจริง <laughs> ยิงไล่ก็พอแล้วโอ้ยหน้าหันหน้าหัน ใครมาพิมพ์ชื่อช่องผมวะเนี่ย <laughs> กดไลค์กดติดตามไม่ได้ครับขอบคุณมากครับ โอ้ยอยากโดนตัวดูด อยากโดนตัวดูดจัง โอ้ยมันมาแล้วข้างหลังอะ <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย โอ้ยมันมาแล้วมันกระโดดมาแล้วมันกระโดดมาแล้วโอ้โหสมาชิกเราตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้ว เราต้องช่วยกันแล้ว มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่ห้าคนเหรอหนึ่งสองสามสี่แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ ไม่เห็นมีอีกคนหนึ่งเลย อีกคนหนึ่งไปไหนอะ อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ผมมองไม่เห็นเองแหละ โอ้ย มาเยอะมาก ยิงไล่เลยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โหตายเลย <laughs> หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลย
<laughs> ตายกันหมด
มา หนุกอยู่กำลังหนุกอยู่ <laughs> โนเงี้ยหนุก <laughs> เราไปอยู่หอแล้วไปอยู่บีไม่ได้คนลุมด่า <laughs> รู้แล้วรับทราบ นอนนี้เลย โอ้ยมองไม่เห็น เป็นปะเนี่ย เฮ้ยผมเป็นว่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่ ไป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 โดนแน่ ผมจะตบ เอ ให้หมดเลย โอ้โห ตบกันรวดเร็วมาก อุ้ยเลย เอาระเบิดไปกิน โหเรียบร้อย เรียบร้อย ปิวเลย อุ้ยอุ้ยมันยิงดัก เรียบร้อย บินเลยซ่าบินเลยซ่า <laughs> โอ้ยคนเยอะเงี้ยมันลำบากแน่เลย มันจะตบไม่ได้ เพราะว่าคนมันเบียดกันเยอะ เอาเรียบร้อยฆ่าตัวตาย <laughs> เฮ้เราจะจัดการนี้ไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ กระโดดไปใช่ไหมกระโดดไปได้อยู่ นี่ไง นี่ไงตบสอง <laughs> เรียบร้อยมันมีชนะอีกแล้ว <laughs> เด็กรอบเดียวครับรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนี้รู้สึกว่า มันมีชนะใช่ไหมแล้วก็จบเกมไปเลย ไป
อ้าว ไปห้องไปตีบอลตีบอล ไปตีบอลตีบอล
ใส่ไฟฉายไว้ด้วย คนที่เล่นธนู แปดจุดห้า เวลาปรับเป็นกระสุนบอมอะเป็นลูกบอมใช่ไหมลูกระเบิดลูกอะไรก็ได้ลูกระเบิดเออนั่นแหละ
ตีบอลตีบอลตีบอล
ใครเอาปลาแฟดวะ
มันจะเปิดไฟฉายไง อ่ามัมมี่โดนลุมแล้วครับ
เป็นสองตัวเลยนะแม่
ไปก่อนไปก่อนโอ้ยุงนี้เต็มเลย ขออยู่ในในได้ได้ไหมขออยู่ข้างใน ขออยู่ข้างในหน่อย ไม่ได้ว่ะ
เยอะไปเยอะไป
เออขออยู่ข้างใน ขออยู่ข้างในขออยู่ข้างใน
ไปหน่อยพี่จะไปหน่อย
โอ้โห ผมว่าข้างหน้าต้องเกิดโศกนาฏกรรมแน่นอน
เอาไงดีวะเพื่อนเอาไงดีวะ เอาไงดี
มามี่มีอยู่สองตัวมีแววว่าคนจะชนะ
เห็นเห็นนะ หาบ้านอีกแล้ว
นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ กระโดดออก ผีไม่ออกมาเลย ผมว่าละ มนุษย์ชนะจริงด้วยป่ะ ไปอยู่ เอ กัน ไปอยู่ เอ กันดีกว่า ไปไปไป อยู่นี้ด้วยสิอยู่ด้วยได้เปล่า เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นกูลืมกูโอ้โหเหี้ย กูยืนหนีเลย <laughs> เอาแม่งเลย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนมันลามแล้วมันลามแล้วมันแพร่เชื้อ เรียบร้อย โอ้ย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 คนคนวิ่งช้าก็เบียดเรา ไม่ได้ปืนนอน <laughs> นอนด้วยนอนด้วย อยากโดนมัมมี่ดูดบอกมันไป อยากโดนดูด เนี่ยมีตัวดูดอยู่จะดูดผมไหมเนี่ยอยากโดนดูดจังอยากโดน อยากโดนดูด ยิงแม่งไป มันจะดูดผมไหมเนี่ยจ้องหน้าผมเนี่ย ดูดกูดิดูดกูดิ เอาให้มันดูดกูจริงด้วย <laughs> มันดูดผมแล้วมันดูดผมแล้วมันเลยกูอยู่ข้างในก่อน <laughs> โคตรเกรียนเลย มาดิ มาดิเราวงแตกก่อน <laughs> มาแล้วมาแล้วกูวิ่งแล้ว <laughs> มาดิ <laughs> ตบได้หรือเปล่าตบได้หรือเปล่า จะลงไปดีไหมอ่ะลงไปเลยก็ได้เอาผมลงมาแล้วลงมาแล้ว ตบโดนหรือเปล่า ตบโดนหรือเปล่า ตบโดนหรือเปล่าตบโดนมันกันหรือเปล่า ผมต้องดูข้างหลังเลยนะ ว่าไปเก็บพวกปืนกลอะไรหรือเปล่าไม่งั้นตาย ยิงเลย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  ปืนกลนอนเดินได้เหมือนโปร โอ้โห เอาซีเอาซีไปแล้วซี ลาชาโปลาชาโป นี่ครับ อยู่กับลาชาโป ยิงไล่เลยยิงไล่เลย <laughs> กูไปแล้ว นี่ไม่ได้ใส่เซ็ตวิ่งมาเนี่ยวิ่งโคตรช้า โอ้ยต้องดูข้างหลังด้วยนะเดี๋ยวโดน เดี๋ยวเผลอเก็บ ผมไปแล้วผมไปแล้ว มีคนดักตบไหมเนี่ยไม่ใช่โดนดักตบข้างหน้านะ อุ้ยตรงนี้ปลอดภัยไหมเนี่ย ไปดีกว่า เวลาติดกำแพงมันหันไม่ได้ไง ลำบาก ไอคนนี้ก็เดินได้อะ <laughs> เอาเหี้ยโดนตบโดนตบจนได้กู เล่นเยอะไปหน่อย เออเหอะโหอยาก เดี๋ยวนึงนะผมไม่ยอมให้คนชนะแน่นอน มา มา โคตรจัดสักหน่อยโอ้โหไม่ได้ว่ะ ต้องเกรียนปืนนอนตอนมัมมี่เยอะอะ เราต้องหลบพวกตัวอ่า พวกตัวดูดให้ได้นะถ้าหลบไม่ได้นี่ก็ตายเนี่ยโดนมันตบ เดี๋ยวมันจะล็อกตัวเราเอ้ยแต่ว่ามันก็ตบไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า เพราะว่ามันต้องนอนตบไงตบข้างล่าง ไม่เป็นไรช่างเถอะ มาครับ มาลงคลิปด้วยพี่รอชมครับลงลงแน่นอนครับนี่ครับ ผมถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เข้าห้อง ผมมาแล้ว โอ้ยใครปาระเบิดแฟลชมา ใครครับ เป็นเปล่า โอ้ยตรงเนี้ยเป็นชิบหายแล้ว โอ้โหอยู่ด้วยอยู่ด้วยไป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 ขยับเข้าไปขยับเข้าไป โอ้โหยังช้าอีก อยู่ด้วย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  ขออยู่ด้วยนะ มีคนเล่นปืนนอนแบบเราด้วย มันเป็นทุกกระบอกนะครับปืนนอนเนี่ย มีคนเอาปืนนอนมากี่คนเนี่ย เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงตัวระฆัง ไม่ใช่นี่หว่านึกว่าเสียงตัวระฆัง นึกว่าระฆังมาทุบอยู่ เอาให้มัมมี่แบบ อยู่ไม่ได้เลยโอ้ยข้างหน้า ข้างหน้าเอาแล้วข้างหน้าเอาแล้ว ยิงไล่มันไปเลย โอ้ตัวดูดมาอีกแล้ว ตัวดูดมาอีกแล้วดูดถึงปะวะ ไม่น่าถึง ยิงแม่งเลยแล้วกัน เอาให้ตาย เห็นลูกแป๊บ โอ้ไม่ได้คนอื่นได้ <laughs> ไม่เป็นไร ตัวข้างหน้ามาอีกแล้ว ฮัลโหล โอ้ มองไม่เห็นเกงในเลยเห็นปะวะ เห็นเกงในปะวะเห็นรอบนี้ เห็นแต่ง่ามขาง่ามดำอยู่นะฮะ <laughs> มองเห็นอุ้ยขาวเลย <laughs> โอ้โหเรียบร้อยไอ้เหี้ย เรียบร้อยวงแตกครับโอ้โหวงแตกโอ้โหโอ้โห ยิงมันดิยิงมันดิเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยยิงออกไปดิโอ้ยตาย ตบตบไม่อยากจะเอ้ยโหมีคนตบกูได้โอ้กำลังจะหนีได้แล้วเมื่อกี้ ใครตบวะ โอ้โหมันรู้จุดมันรู้จุด มาเลยอีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย อีกตัวนึงอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล หายเจออยู่บนหอเปล่า เรียบร้อยครับจบเกมนะครับ <laughs> ก็นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม